เพราะฉะนั้นนี่แหละเวรกรรมค่ะเวรกรรมมันไม่ได้ตามมาชาติหน้านะคะมาชาตินี้แล้วเออชาติหน้าไม่รู้ว่ามันจะไปเกิดเป็นไส้เดือนหรือกิ้งกือไม่รู้มันได้เกิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะพี่น้องเพราะว่า พากันคุมกำเนิดมึงสิไปเกิดน้ำผู้ใดเออปัจจุบันนี้เขาคุมกำเนิดหมดแล้วไม่มีใครที่จะไปเกิดถ้าใครจะเกิดเป็นคนต้องทำบุญเยอะๆอืมอืมจริง แต่ถ้าอย่างบักบอสแบนนี่สงสัยมันไม่ได้เกิดแน่นะนอนเลยค่ะเขาไล่มึงตั้งนานแล้วมึงก็ว่าเข้าข้างว่าแต่เขารักมึงโอ้แต่เป็นมึงโง่เนาะกูเคยบอกเคยสอนแล้วปริญญาหรือเรียนสูงไม่ทำให้มึงเป็นคนดีเลย มึงทำให้มึงเป็นคนจมลงธรณีเป็นยังไงวะเวลาแม่สอนนะให้มาฟังหน่อยเด้อเออ มึงอย่าอาฆาตกูเพราะกูไม่เคยอาฆาตมึง บักลูกทรพีเออ เข้าใจไหมที่ผ่านมา ที่ผ่านมาคือน้ำยาจิ้มค่ะ อ่ายายให้อภัยเออ <laughs> ใช่ให้อภัยค่ะ ค่อยให้อภัยจริงๆค่อยไม่ได้พูดเล่นนะอืมอืม ให้อภัยแต่ต่างคนต่างอยู่เถอะอืม ออกมาแล้วก็เออออกมา มึงนะคิดผิดคิดใหม่มึงคิดว่าเขารักมึงเต็มประดานะขนาดกูแท้ๆเนี่ยมึงดูตัวอย่างบ้างทีวะ มึงยังโง่อยู่ได้ไปกินยาอยู่ได้เพื่อยอดไลค์ยอดแชร์ยอดเงินของมึงแล้วเป็นยังไงอ่ะคนติดตามเป็นแสน แล้วตอนนี้มึงก็ต้องมาเปิดช่องใหม่เป็นยังไงคะบอกแล้วไม่รู้เออพวกมึงนะประนามกูว่าบุคคลอันตรายไม่ให้กูเข้าบ้านไม่ให้กูเข้าช่องผงชูรสก็เอาไปเป็นประเด็นว่ากูเป็นคนขี้ขโมยลักเล็กขโมยน้อยหักหลังเพื่อน แล้วเป็นยังไงอ่ะที่มึงรักเพื่อนอ่ะเพื่อนหักหลังมึงต่อหน้าต่อตาเออออกโลกโซเชียลเป็นยังไงมันน่าอายเย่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 น่าอายโอ้เพลงนี้ต้องมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปหากินน้ำก่อนเด้อ อืมกินนมก่อนเนาะ ใช่ เขากดดันให้ค่อยออกเขาเอาคนที่ไว้ใจแล้วเป็นไงอ่ะ มึงก็หาว่าแต่เขารักมึงเต็มประดาโอ้ยไอ้หอกหัก กูไม่อยากจะพูดนะคนที่ดูอยู่อยู่เป็นนะเขาไม่เคยมาด่ายายนะคือใครก็รู้ อืมนะแต่ถ้าคนไหนจัดยายยายก็จัดนะหน้าไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ค่อยไม่ได้กลัวค่ะอืม อ่านะทุกคนมันก็เก่งแต่ในจอหมดแหละไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงออกนอกจอเลียขี้หมาค่ะอืม จริง อ่า ใช่มันห่วงผงชูรส มันห่วงผงชูรสเยอะให้มันแดกผงชูรสจนหมอยมันร่วงค่ะ ผมก็ไม่มีค่ะ อืมต่อไปนะ ขนาดยายนี่ไม่ได้เคยทำอะไรให้เขาเลยเขาก็ยังหาว่ายายนี่เป็นคนทุบหม้อข้าวแทงข้างหลังเพื่อนมั่งว่ะอะไรมั่งมาที่มันพูดมาน่ะที่ผ่านมา ปีสามปีที่แล้วยายทำนี่ไม่เคยที่จะชมยายเลยขนาดยายขึ้นไปหาของกลางอยู่ภูเหล็กไฟขึ้นไปหาอะไรให้เขาพาเขาไปหาหมอหาหมาหาอะไรเออ ไปเบิ่งอะไรก็อีจำลองกับป้าถอนนี่แหละพาไปที่กอดคอร้องไห้กับอีสองตัวนี่แหละไม่มีหมาตัวไหนดอกแล้วมาวันนี้เขามองเห็นหรือเปล่าแล้วขนาดมึงเนี้ย มึงนี่เป็นคนอื่น เป็นคนอื่นเป็นคนนอกประเด็นเป็นคนนอกบ้านเหตุไฉนเขาจะรักมึงไอ้ควายมึงยังไม่รู้ตัวมึงเลยเนาะมึงว่ามึงฉลาดเนาะกูว่ามึงฉลาดเกมโกงนะถูกแล้วกรรมสนองค่ะถูกแล้วค่ะอันนี้ไม่ได้ซ้ำเติมนะออกมาพูดที่ออกมาพูดความหลังให้ฟังแต่ออกมาแล้วก็ออกมาเถอะอืม แล้วเมื่อว่าเขาบอกให้อยู่แล้วก็เออออกมา เออยายนี่ก็ทั้งสงสารทั้งเวทนา ทั้งสมน้ำหน้าอืม นะ พูดจริงอันนี้นะอืมไม่ได้ไปพูดที่ไหนเลยพูดหน้าจอนี่แหละ กูทั้งสมน้ำหน้าทั้งเวทนามึงอืม เรียนสูงสเปล่าไม่ซ้ำกูปสี่เลยกูยังรู้ว่าใครรักกูจริงอืมใครไม่รักกูจริง กูยังรู้เลยอืมนะ สวัสดีค่ะจิตประภาค่ะสวัสดีค่ะยายจำลองเสียใจแต่เช้าฮึ ยังวะเสียงดังแต่เช้าบอก อืม เสียงใสแต่เช้าเลยจริงจริงยายสงสารเพื่อเพื่อนเก่ากับลืมได้ใช่ อ่าพูดมาได้กอดคอกันมึงเอาคำพูดนี่ต้องเป็นกูพูดนะไม่ใช่มึงค่ะ จงจำไว้ด้วยเด้อ เป็นยังไงอ่ะมึงว่าให้แต่อันบักไหลบักไหล ปะแป้งตอนนี้มึงเป็นคนปะแป้งกับบักไหลเพราะว่า บักไหลนี่ยายก็ไม่รู้หรอกคือใครวะ อืมที่เขาเรียกว่าบักไหลบักไหลนี่มวยไทยคือใครวะยายโง่อ่ะ <laughs> อู้จะร้องเพลงอะไรดีวะ เดี๋ยวหาเพลงก็ยังบ่ได้เด้อ หาเพลงก็เด้อมวยไทยเด้ออืม อ่า นายเสรี ผมรัก ผมรักติดตามเป็นกำลังใจให้คุณยายจำลองสุดหัวใจครับสู้ๆนะครับคุณยายคนดีคนเก่งคนสวยคนงามอู้ อ่อนค่ะ อ่อนละทวย อ่อนละทมละทวย ถ้าคนมาชมนี่อ่อนละทมละทวยเลย อ่อนไปทั้งหัวใจเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คุณเรานะ ไม่จำเป็นต้องไปประกาศว่ากูนี่เป็นคนดีคนไม่ดีหรอกเขา เอฟ ซี เขามีตาค่ะ อืม ไป <laughs> เอ้า ก็คนเขามาอวยพรความดีเนาะเราก็ต้องอ่อนละโหยโรแรงไหมมวยไทย อืม ยิ่งกว่าไปจานเขื่อนเด้อ นะไม่จำเป็นต้องประกาศดอก เดี๋ยว เอฟ ซี เขามีตาเขาก็มาหาเราค่ะ นะทุกคนที่เขามีคนติดตามสี่ห้าห้าแสนแล้วเป็นยังไงคะ ตอนนั้นก็พากันสมน้ำหน้ายายทั่วโลก อืม ตอนที่ยายตอนใหม่ๆที่ยายไปงานเลี้ยงอ่ะนายช่างก็ทำคลิป อืมทำคลิป ไลฟ์สด ว่าให้ยายก่อน อืม ยายไม่ได้ว่าให้เขาก่อนเลยเออเรื่องติ่งเขาเป็นคนไลฟ์สดว่ายายก่อน ยายยังเก็บคลิปนั้นไว้เลย นะ อย่าลืมนะคนเรานะไปว่าให้เขาก่อน ว่าฝาก ฝากดูแลสหายด้วยมันทำไมต้องมาต้องดูแลยายยายโตจนหมาเลียดากไม่ขึ้นแล้วจนเป็นแม่คนแล้วไม่จำเป็นต้องมาฝาก แล้วเป็นแล้วเป็นยังไงคนที่รักเจ้าน่ะฮะ คนที่รักเจ้าเป็นยังไงคะอืมเป็นยังไงปัจจุบันนี้คนที่รักเจ้าเหลือหลายค่ะบุญบารมีเจ้าเกือบจะเบิดแล้วเด้อค่อยเบิ่งนะเออแต่ยังไงความดีของเจ้าก็แยกแยะความชั่วก็แยกแยะอืมทุกคนมันไม่มีมันมีดำมีขาวค่ะอืม เมื่อก่อน นายช่างเขาก็ไม่มีปากหรอกเงียบเชียแต่ตอนนี้โอ้โห ไม่รู้มาทางไหนปากเพิ่นนะ ยอมค่ะ แต่ก็ดีแล้วเขาไปดีก็ดียายด้วยค่ะ อันนี้พูดถึงเรื่องดีของนายช่างนะ ยายก็ไม่เคยทำคลิปด่านายช่างแม้แต่คลิปเดียวเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเรียนรู้ว่าใคร คิดผิดหรือคิดถูก ฝากไปบอกด้วย รักษาดูแลสุขภาพด้วยเด้อนายช่างเอ้ย <laughs> ยินดีด้วยที่บอที่เจ้าไล่บอสแบนออกมาน่ะยินดีนำเด้อนี่ตรงตรงเลยนะตรงเลยค่ะ ค่อยไม่ไปว่าที่ไหนค่อยว่าในช่องค่อยค่ะ อืม